โอ้ยมาไม่อยู่ไม่หย่อนเลย เฮ้ยพวกระวัง
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยออกไป เอ้ยเอ้ย ตายก็เถอะ
อย่าหวังเลย เฮ้ย
เฮ้ยออกไปพ้น
โอ้ ยเฮ้ยเจ็บนะเว้ยเฮ้ย
อ่าใช่ตรงนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เออดี มาเยอะยุบยับ
เออไปเถอะ แล้วในตู้พวกนี้มันอะไรกันวะเนี่ย
เหมือนพวกนี้มีแต่โปรผิดพลาดทั้งนั้นเลย
มีเวลามาชมไอ้พวกนี้หรอกนะต้องรีบไปแล้ว เออน่าขนลุกเว้ย
เออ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 พวกนี้กระจอกจังเลย
เอาละไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็จะไปถึงลิฟต์อีกที่ละทำไม รู้สึกใจคอไม่ดีแฮะ เออ อะไรอะ โอ้ชิต
พวกระวัง
เอออะไร เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ด้วยเอ้ยเอ้ยไอ้อ้า
อย่ายุ่งกับเขา
ไปลงนรกให้หมดเนี่ยไอ้พวกแก ขอบใจมากเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแล้ววะ
เฮ้ย
รีบหนีมาแล้ว
เฮ้ยทำไมประตูเปิด
โอ้โหมาเพียบเลยเว้ย
ทุกคนเร็วเข้า
ทุกคนวิ่งเลย
เร็วเข้าทุกคน
โอ้ยโอ้ยอะไรวะน่ะ
เร็วเข้าพี่เร็วว้ายโอ้ เฮ้ย เออเป็นไงล่ะเข้ามาไม่ได้สิ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเชี่ยแล้ว
What the
ทุกคนรีบหนีแล้ว
fuck รีบไปจับตรงนี้กัน
เร็วเข้ารีบเข้ามา แบบนี้ไม่ทันแน่
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอพวกเขาก่อนเดี๋ยวอย่าปิดนะรอพวกเราก่อนโอ้ไม่
มันจำเป็นอะ
เฮ้ยเฮ้ย ทำบ้าแล้วแกวะฮะเฮ้ย พวกแกไปลงนรกให้หมดเถอะไอ้พวกเปรตเอ้ย เอาละ ถึงลิฟต์แล้ว เอ๊ะนี่มีอะไรว่าแต่ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวให้ดู เพราะฉะนั้นอย่าไปเลยดีกว่าอ่าฉันเข้าใจแล้วเฮ้ยไม่มีเวลาแล้วไปเลย
โอ้ใช่กว่าจะมาสักทีนะ
ตายซะเหอะ กว่าจะเคลียร์หมด
เห็นด้วยเลย โอ้ นี่มันปืนเก่าฉันนี่
อ่าใช่มาหาพ่อดิมา ดีขึ้นเยอะเลย
เออนี่
ฮะมีอะไร
อยู่นิ่งๆนะ
โอ้ทำไมความรู้สึกเหมือนมีแรงมากกว่าแตะกอนอีก
แล้วนายคิดว่ายังไงล่ะ
แบบว่าโคตรดีเลย
ต้องอย่างนั้น
เฮ้ย เรื่องของฉันบ้างล่ะ
ไม่ได้หรอกนะ
ไม่ได้หรอกนะ เอาละไม่มีเวลาละไปเริ่มแผนกันเถอะ
เดี๋ยวไปกันสปีกเกอร์
อะไรวะไอ้พวกขี้งกเอ้ยเอ้ย ตรงนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ
น่าจะอย่างนั้นแหละ เอาละพวกเราพร้อมบุกเข้าไปแล้ว ไปลุยกันเลย baby เอานี่ของของนาย โอ้ ขอบใจ อ่ะ ไปลุยกันเลย เอาละพวก ได้เวลาถล่มโถขี้แล้วเว้ยบอกแล้วว่ามันสายเลย